อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปขนส่งจตุจักรนะครับ และเจอลูกค้าที่นั่นเพื่อที่จะส่งมอบรถแล้วก็ทำเรื่องของโอนป้ายทะเบียนให้กับลูกค้าด้วยนะครับ สิ่งที่กังวลใจตอนนี้ก็คือเรื่องของน้ำท่วมเมื่อคืน มีข่าวน้ำท่วมมาหลายจุดเลยในกรุงเทพนะครับ ก็เลยศึกษาเส้นทางตั้งแต่ตี 5กว่าแล้วว่าจะไปเส้นไหนดี บ้านผมอยู่สมุทรปราการนะ ก็วางแผนเรียบร้อย ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปละ ขอให้เป็นวันที่ดีและราบรื่นนะครับลุย
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
นี่ครับ ทางด่วนที่ไม่ด่วนกทม only รถโคตรเยอะ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถเข้าช่องตรวจนะครับตะกี้เจ้าหน้าที่เก็บเอกสารไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าช่องเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจรถว่ารถคันที่กำลังจะโอนเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยเวลาเราจะโอนรถเขาจะต้องตรวจรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับตัวรถนะครับ ว่ามันถูกต้องตามเล่มทะเบียนหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นสีรุ่นรถเครื่องยนต์เลขเครื่องเลขถังลักษณะต่างๆของตัวรถเนี่ย ถ้ามันถูกต้องตามกฎหมายก็คือโอนได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหามันจะโอนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เรา มาตรวจรถก่อนโอนกันไป เวลาเราแจ้งย้ายเสร็จแล้วเรียบร้อยรับเป็นป้ายจังหวัดใหม่แล้วต้องเอาป้ายเหล็กไปคืนขนส่งด้วยนะครับ ป้องกันว่าเราเอาป้ายเดิมไปสวมรถคันอื่น หลังจากแลกป้ายเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปติดป้ายใหม่ให้ที่รถคุณหนูแดงนะครับ ไปไปไป
I think you're really cool. Yeah, that's what I said. You break it, you bought it. I miss you all the time. I need you. I want you.
ตอนนี้เรามาส่งน้องนุ่น นะครับที่สำนักงานขนส่งตลิ่งชัน คือบ้านน้องเขาอยู่ตลิ่งชันนะครับ แต่ว่าการที่เราแจ้งย้ายทะเบียนที่มาจากสุราษฎร์เนี่ยหรือจังหวัดอื่นๆมาเข้ากรุงเทพเนี่ยมันต้องไปทำที่จตุจักรเท่านั้น แล้วเราค่อยแจ้ง ตอนที่รับเข้าเป็นป้ายกรุงเทพอะครับ ว่าเราจะใช้เขต
อีก300 เมตรเลี้ยวขวา
ขอบคุณครับ พี่ Google ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็สรุปว่าเราก็แจ้งที่จตุจักรนะครับ ว่าจะใช้ที่ตลิ่งชัน แต่บ้านน้องเขาอยู่ตลิ่งชัน เราก็เลยมาส่งเขาให้ใกล้ๆบ้านนะครับ เพราะว่าน้องเขาบอกว่าอยากให้มาส่งใกล้ๆบ้านหน่อยยังไม่ค่อยมั่นใจ ในเรื่องของการขับเท่าไหร่ เพราะ เพิ่งได้จับวันแรกเนาะเราก็เลยมาส่งให้ใกล้บ้านที่สุดนะครับ ให้น้องเขากลับบ้านโดยปลอดภัยอย่างง่ายๆนะครับ จ็อบนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ได้ป้ายกรุงเทพแล้วด้วย ใส่ป้ายให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้งานได้เลย ยาวๆเลยทีนี้นะครับ ขอบคุณน้องนุ่นด้วยที่ไว้วางใจให้เราบริการนะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกท่านด้วยที่ติดตามรับชมจนจบ ขอบคุณครับ